แม่ก็สิซื้อสีโอกไม้จันทา ไอ้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คำแรกนี่กับพ่อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ มื้อนี้ลุงอ้วนก็มีโอกาส เดินดงเดินป่ามา นี่แหละมาทั้งไฮ่ทั้งหน้า มาหาหมู่หาพวก ยินข่าวว่าเพิ่นมาเฮ็ดบ้านน้อยในป่าใหญ่ว่าซั่น ก็เลยว่าเห็นเพิ่นนางเอาหยังให้งัวกินบ่งูก็เลยย่างเข้ามาถามมึงเนี่ย คนเลี้ยงงัวนำกันนี่แหละหมู่พวกพวนฝูง <laughs> เอาหยังให้กินได้เอาหยังให้งัวกินดูนี่
หำ
ห้ำ ผสมหัวหารบ่คือจังได
ผสมหัวหาร
นึงไปแต่ห้ำอย่างเดียว
หัวหารกับนี้
โอ้ให้คนละถังละหม้อเลย โอ้ยงัวแม่นี่ใหญ่เนาะนี่เนาะ จักลูกแล้วนาย
ลูกสองข้าท้องนี่แหละ
สองข้าท้อง
ลูกมันเปลี่ยนเอาอีนั่นเด้อนั่น
ใช่นั่นน่ะ โอ้ตัวเอาลูกของมันไปเปลี่ยนเอาตัวนี้ขึ้นมา
อืม เปลี่ยนเอาคู่นี่
อื ม อันนี้อันตัวนี้ลูกตัวใดนี่
ลูกตัวนั่นล่ะ
ลูกอีแดงเอาตัวมาแม่นี่ โอ้มันมันสิมันสิม่านทั้งสองแม่แล้วต้นแม่นี่ก็สิใกล้แล้วบ่นี่
แม่นี่มันสิออกเดือน สิ้นเดือนปลายเดือนกลางเดือนนานี่ละ
โอ้แม่ใหญ่ไปงัวแม่หนา
ลูกมันเขาให้เปลี่ยนแม่นั่น สิบแปดแต่เดือนละตุบกัน
เออ
ลูกมันก็น้อยน้อย เขาเจ้า ซื้อกันสิบ่เอาลูกมันก็เหลือตนเลยซื้อเอาลูกมันสี่พันทันเด่น
อันนั้นตัวอะไรพันธุ์ใดมาผสมกันนี่มาทับกันนี่
นี่ละลูกงวดไงนี่ละ
เอาอันนั้นปศุสัตว์บอกมา
เอานี่นะนางน้ำตะมน
เขามาผสมให้ หลอดเท่าไหร่เขาผสมให้
มันหลอดไปผสมโตนี่ละพัน
ควมตัวเลย
เออ
โอ้ควมตัวพันหนึ่ง งัวผู้ใดเลย
งวด ตะมนที่ติดป้าย โฆษณาน้ำบ้านห้อง ที่เขาบักเหมือกเขามาทับแน่
โอ้งัวบ้านคำสว่าง
เออ
โอ้งัวบ้านหนังคำสว่างเนี่ย อืม งัวงัวมันงัวบ่มันบ่หึ
อืม
บ่มัน บ่แม่นงัวหูดอกงัวงัวมันงัวบ่มัน
หลัง
โอ้แม่ใหญ่ใกล้มือแล้วติหูจักมืออยู่ติ
เออ
โอ้ใกล้
มันเติมเดือนนี้นะแม่
ใกล้แล้วตัวนี่
ไปน้อยๆแล้วยันออกไล่ๆกันเลย
งัวนี่ก็สิประมาณสิบบ่ถึงสิบเอ็ดถึงสิบเอ็ดเดือนเนาะ
สิบเก้าเดือน
ฮะสิบคือเก้าเดือนนี่
เก้า เก้า
แม่นบ่
อืม สิบกับคนตัวเนาะ
บ่แม่น
เก้าหัว
บ่พูดพูดพูดถามผู้เชี่ยวชาญพุ่นน่ะอาจารย์ใหญ่พุ่น จักเดือนเดือนก็อาจารย์
มันโต
ว่าโอ้ตั้งตัวเก้าตั้งตัวก็สิบ แต่ถ้าตัวดอบ่ดอ โอ้ โอ้ยอาจารย์เอ้ย นี่ครับบ้านจัน เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่อยู่หน้ามาครับอันนี้เอิ้นอยู่หน้าเป็นไฮ่ก็ได้เป็นหน้าก็ได้ โอ้เพิ่นก็เป็นฤาษีแล้วงวดนี้บ่มีเวลาฝันเลยว่าซั่น ฮะ โอ้สัมผัสจานก่อน เป็นได ตาพัดออกมาเป็นฆราวาสเนี่ยสนุกกายสำบายใจบ่ นี่จาน ออกมายุ่งสิเป็นไงสำบายบ่
โอ้ยสบาย
สบายสบายเล่นบ่
เออ
บ่มีความรับผิดชอบหยังเนาะ อยู่แบบชิวๆเลยนี่ เมืองบ้านเราครับ
สบายแม่
คนบ่มีพันธะผูกพันหยังเราอยู่แบบสบายๆ ตะกี้มันเราก็บ่ธรรมดาเจ้าอาวาสผู้เด้นี่ เหตุข้องใส่ข้องซอยบ่แม่น น้อยกว่าผู้ใดเด้อล่ะ เป็นเจ้าอาวาส อยู่วัดบ้านลุงอ้วนนี่ล่ะ บ้านเรา คิดจังไดบุ คิดว่าบุญบวชมาฮอดสำนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวสบายตัว
เออบ้านแล้วก็ออกมาอยู่จังซี่โอ้สบายดีแล้วว่า
เออสบายก็อยู่ในวัดอีกว่า
เอ ออยู่วัดก็มีความยุ่งยากหลายอย่างเนาะ
คือมันก็อยู่หลายอย่างกันสบายไปอีกแบบ
<laughs> มีความรับผิดชอบหลายอย่างคือกัน อืมแล้วก็ออกมาจังซี่ก็สบายแล้วว่าโอ้อยู่แบบ สบายสบาย อยู่แบบสมถะอีหลีเด้อาจารย์ก็ได้
มันก็สบายคนละแบบ
เออ <laughs> สบายคนละแบบ <laughs> ขอแต่ว่า สบายใจเฮานะเนาะ
เออ
เอาที่สบายใจคือว่าล่ะอาจารย์เอ้ย
สบายใจคือเก่าละ
เฮาบ่ได้เฮ็ด ความทุกข์ความเดือดร้อนให้ผู้ใดเนาะ
เออ
อยู่แบบสบายสบาย มีก็กินบ่มีก็บ่กินหัวมันละ
เออตัว
<laughs> อยู่ผู้เดียวเนาะโอ้สบายอีหลีเรา อารมณ์ดี น้องชายครับ น้องชายหมู่นี่แหละผู้เลี้ยงงัวอยู่นี่แหละนั่งเอาห้ามให้งัวกินอยู่นี่แหละแต่ละงัวลอยไปทางไหนอีกแล้ว ไปไหน งัวตัวลักหนีไปทางไหน โอ้พุ่น ย่างกับปลาอยู่ค่ายพุ่นเห็นแตะดากไปแมบอยู่พุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านเราก่อนครับ บ้านน้อยในป่าใหญ่บ้านน้อยอยู่แต่ว่าเป็นตะอูปุ่นอยู่เราเฮ็ดไว้ กะจานละว่าเป็นผู้เป็นสร้างก็ได้แม่นบ่ได้ จานมาเป็นสร้างให้ โตให้เราจังไหนล่ะค่าแรงเราเหมาจังไหน ฮะ เออกันเบิ่งแย่งกันอยู่นี่ล่ะเนาะ ใครตัวมีสร้างประจำอยู่
ให้พวกหน้าจิปอมาเฮ็ดซอยแน่
โอ้สบายสบาย มีสร้างประจำ น้องชายครับบ่ได้ว่าจ้างหยังกันดอกอยู่นำกัน ดูแลกันอันนี้ก็ เป็นป่าเป็นโคกเป็นป่า ลำห้วย เออนี่คอกงัวเพิ่น คอกงัวเฮาแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับ บ่ได้อุฟ้าหรูหราอิหยังดอกเฮ็ดแบบบ้านๆอยู่แบบบ้านๆแบบสบายๆบ่ได้ลงทุนอิหยังมากมายเนาะหมอ ลงทุนแค่หาหมู่หาพวกมายกแล้วก็ สังสีเก่า เอามามุงนี่ก็อยู่ได้แล้วงัวก็ได้ เฮ็ดคอกงัวราคาหลักพันครับ บ่ได้เฮ็ดหลักหมื่นหลักแสนอยู่เพิ่น โอ้นผม ลุงอ้วนผ่านมาก็เลยแวะเล่นน้ำหมู่น้ำพวก นี่แหละครับบรรยากาศแต่ละมื้อแต่ละเว็นลุงอ้วนก็หา เลาะทุ่งนั่นทุ่งนี้ หลังจากไล่งัวเจ้าของ ขามมาคอกมาลักแล้วเขามาคอกมาลักแล้ว ก็เลย เห็นหมู่พวกเพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่ในป่า อยู่คอกงัวซะเนาะก็เลยแวะ เล่นนำหมู่นำพวก ถ่ายคลิปเว้านัวหัวม่วนกันไป พอได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเรา ได้เบิ่งบรรยากาศ ยามค่ำยามแลงนำอยู่ นำโคกนำป่า นำไร่นำนาสนุก นี่ก็คือทาง ไปไร่ไปนาลุงอ้วนครับ ก็เลยผ่านมา ก็เลยเห็นหมู่กำลังเอาห้ำให้งัวกินก็เลยแวะเล่นนำหมู่ ครับ เห็นบ้านน้อยแก ของหมู่ ก็เลยแวะถามข่าวถามข่าว โอ้เป็นตาอยู่ตัวละบ้านน้อย อยู่ในป่าในคอกงัวเพิ่น บ้านอบอุ่น บ้านน้อยในป่าใหญ่ เพิ่นหัวก็เฮ็ด แล้วครับ เจ้าของเพิ่นว่าบ่ทันแล้วอยู่ว่ามันยังทาสีว่าซั่น งบประมาณหลักหมื่นเนาะหมอเนาะ โอ้อยู่ได้แล้วหลักหมื่นก็ได้ สร้างก็บ่ได้จ้างครับน้องนุ่งเฮ็ดให้ จานนั่นละเราเฮ็ด เรามีฝีมือทางด้านการ ก่อสร้างอยู่ เพิ่นเฮ็ด บ้านน้อยให้พี่ใหญ่เพิ่น ขอทาอยู่ เฮ็ดแต่อยู่อยู่ เฮ้ยลูกสาวตัวสามตัวไปทางไหนบ้างหั่น
ย่างอยู่แถวนี้ละ
โอ้ตัวล้อมห้วยเบิดแล้ว โอ้ บ่ไปใส่ดอกตี้เนาะ
บ่ไปไสดอก
เลี้ยงหน่อยๆซ้ำนี่ก็ ดูแลถึงเด้เนาะ สิบ่ได้ยากนำหายาปานใดยามแลงนี่ ตัวไปเอายาไม่ใส่แม่มันนี่
ใบอ้อย
โอ้ใบอ้อย
กับยำแล้งกับกล้วยไปซะแล้ว
โอ้มีกล้วยพร้อม
อืม กล้วยเสริมไปซะแล้ว
โอ้ กล้วยเสริมให้ ของลุงนาย ไปเรียนน้ำเหล้าอยู่หันว่านี่เราเอานั่นนี่เอา ใบอ้อยยอดอ้อยมาเสาละอีแตกเนาะมือละอีแตกไหมเรามาใส่ไป <laughs> ลุงนายกุนนี่ไหม
ผู้ใด โอ้ยหัวผู้ใหญ่เนาะ
เพิ่นมีอันหยังก็มีอันเครื่องสับ เครื่องบดไหม แล้วว่ากระถิ่มให้กินสิมันบ่กินเบิดมัน ยำมันสิถิ่ม
หัวเพิ่นหลายตู่เนาะ
บานแล้วบ่บดเอามันว่าว่ามันกินเบิดว่าซั่น
หัวสัตว์ กินเฟียงบ่
ทั้งเฟี้ยงทั้งหญ้าแล้วปล่อยกันนี่ละล้อมหัวไว้หั่น เอาสายลวดลวดเลี้ยงให้ ลวดเสียบไฟ
โตแล้วของเจ้า
ของลูกกันเท่าไหร่ว่า สิบห้าสิบหกบ่หรอวะเมื่อเขาอยู่หั่น ยังล้อออกหั่นสี่แม่
งอกชาติอ่ะ
แม่น
ควยออกจากเที่ยไปควยเจ้า
เอาขายออกแล้วเด้
เอาหัวบ่ไว้
เอางัวมาไว้เด้ หลายอย่างเลยมันดูแลบ่ทั่วถึงเนี่ยมันเมื่อยเด้คน งวยมันคุ้ยมันก็ยากกับนอนน้ำเนาะ ก็เลย
ใจมากควยแล้วแต่ว่าปัญหาย้ำหน้าแรงนี่
นี่ล่ะ
ก็สิเปียวน้ำใส่ไม้มันนอน
เออสาก็มีดอกว่าหังไปแต่ใส่น้ำอย่างอื่นดิ
ตากับมันลงแล้วมันกับเหม็นเนาะ
เออ ว่าเพิ่นได้แม่ม่านสิรอคลอดนี่สามสองตัวนี้ไหม
เออมาสิเอาอีกคือดอกเบิ่งปีใหม่แล้วกันจะครบ
เออ
ขอเงินลูกกัน
ว้ายขอเงินเมียตัว
เขาไปหา
ยายตื่นไปใส่ยายตื่น
อยู่บ้านเราพวกใครแข็งแรงแล้วเราเป็นคนดำ
เอา แกก็บ่เห็นไปเอายาหมูเทีย ฮะ
แค่ไปประจำละ
บ่ เลี้ยงปลายังไงในสานี่
ธรรมชาติธรรมชาติ
บ่ โอ้ก็ธรรมชาติดีแท้วะ รั้วรอบขอบชิด ในไร่ในนา ของเราครับ พวน มีปลาธรรมชาติบ่หันบ่ได้ เอามาปล่อยมาเลี้ยง มันเป็นลำห้วยแล้วก็มาจก ไปกลางนี่เลย โอ้ปลาหลายตัวนี่บึบบับบับอยู่ จะโขดหินนี่ไง โอ้อิ่มตัวอีหลาเอ้ย มันไปเลี้ยงใส่นอกก็อิ่มดีแถวบ้านหน่อยตัวนี่ แม่นี่สมบูรณ์ดีเยอะใหญ่ดีเลย หนาเลิก ย่างกินบ่ไหวแล้วอ้วนหลายทั้งท้องใหญ่แล้ว คนลูกเพิ่นก็ได้ แม่นั่นก็ท้องใหญ่แล้ว บรรยากาศดีปานนี้ตัวเพิ่นอยู่ไร่อยู่นา มาปลูกบ้านหน่อยในป่าพร้อมเอ้า ยาน้ำกวนงับงับบ่ล่ะฮะนี่ เออคือจักความเถอะลูก หมอหมอหมอ เพิ่น เอาเอาเอา ไปเข้ากล้องบ่ลูกย่างเร็วๆมาเลยเพิ่น เพื่อนเพื่อน <laughs> ไป ไป ไปไป พวกนี้เสียงรถเพิ่นเสียงรถเจ้าของเพิ่น โอ้โหเฮเว่แล้วเพิ่นเพิ่นสิได้กินยอดไว้ คือกันเบิดแล้วอยู่หม้องใดก็ได้จอบแต่เสียงรถขนหญ้าขนยอดอ้อยมาให้ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชีวิตลุงอ้วนแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ อยู่กับโคกกับป่าอยู่กับท้องไร่ท้องนา อยู่กับงัวกับควาย บรรยากาศ ตกค่ำยามแลงมาก็สิละ หาเลาะ เบิ่งไร่เบิ่งนา เบิ่งงัว คอกใดแหน่สิไปเลี้ยงอยู่ใกล้บริเวณใกล้กันนี่ หมู่พวกเพื่อนฝูงกับ มีแต่อาชีพ เลี้ยงงัวเป็นหลัก ผู้ใดก็ได้เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่ง แต่ยังให้กินอีกคือลูกกันเต้าแล่นเบิ่นแท้บัดนี้ โอ้บัดนี้กินกล้วยแต่บัดนี้ โอ้ยบำรุงยังไงเสียหมอนี่ โอ้ถ้าพ่อเพิ่นได้ยินเสียงรถ
มามามาเข้ามา
ไปไม่รู้เขาไปแม่
ญาติรถ
เพิ่นเอาพ่อมันงอให้แล้วเพิ่น
มาลงมา
โอ้ ใส่ห้ำบ่เฮ้ย
ผม
ฮะ
กากน้ำตาลใส่หำเนี่ย
โอ้เพิ่นได้ กากกล้วย ตัวสับกล้วยใส่กากน้ำตาล ชีวิตของคนเลี้ยงงัวครับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว ว่าน่ะเพิ่นใส่ใจดูแลเด้เพิ่นก็ได้ น้อยๆแข็งๆเลยว่า เอาน้อยๆแข็งๆ เอา เอาได้ก็ดีเบิดละ เอาทุนหน่อยเฮาก็ค่อยเฮ็ด ค่อยทำเอาจากน้อยๆเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
จากน้อยๆจะเป็นหลายดอกต่อไปบ่กี่ปีเดี๋ยวเฮามาเบิ่งก็สิเต็มคอกคือของลุงนายล่ะ ของลุงนายเราก็เริ่มต้นเริ่มต้น
ที่แรกเราก็เลี้ยง เราก็เลี้ยงสองคมเลย
เออเราอันเริ่มต้นก็สี่ตัวเท่าล่ะของเราก็ได้
ทุกของมาขาดเนาะ
โอ้ยเราถามเราว่าเราว่าเริ่มต้นสี่ตัวหั่น
มาขาดกัน
โอ้ย
ก็ไม่ได้หลายตู่เด้อ
โอ้ยหลายตัวยังเริ่มแรกก็ได้ แม่มันใหญ่ก็สิส่งลูกงามอยู่ล่ะเพิ่นเป็นตัวใหญ่
ลูกมันงามตัว
อื
ลูกมันนั่นที่แรกมันเป็นผูซะ
ม โอ้มาหาแต่สับมูลเลยตัวนี้เนาะ
อ๋อ
โอ้มาหาแต่สับมูลเลยว่ะ
มันมันมัน
มันก็กินของมันเสย โอ้กินเป็นแต่แซ่บพี่ล่ะ โอ้เขาท่าเขาท่าหมอเอ้ย เอา ต้นกล้วยมาสับใส่กากน้ำตาลใส่ห้ำ ฝึกให้มันกินสิมันก็กินได้มันก็อ้วนแล้วงัวก็ได้ อืม
มันมัน
คือบ่ให้ยายตื่นน่ะมาเฮ็ดมาเลี้ยง
เฮ้ย
แล้วเลย
โอ้เอาแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เจ้าอยากได้ยายมูยากคือว่า
แม่มโง่คักเลยนะ ว่าน่ะเอากินนี่ละ
บ่ยากน้ำ
เอาเอาเอา
เนาะท่าน
แม่น ให้ได้เฮาเฮ็ดเอาละ
เฮ็ดไว้เพื่อเขา
เออ ลูกผัวหลาน เอาอันนางอันนี้นางน้อยๆแล้วคือหางกินเฮ้ยนายนี่เป็นจังไดนี่
ไฟใหม่
โอ้เรานอนไฟไหม้หางแล้ว
ที่ตาบุตัวตอนน้อย
อืม อีหลาไปนอนจังไดไม่ไฟไหม้หางลูก ไฟไหม้หางจนกินเนาะว่าน่ะ ว่าน่ะโซ่ให้เบิ่งพร้อมเด้อนี่
ข้าว่า
โซ่หางให้เบิ่งพร้อมเลยว่าหางกิน
ซื้อสี่พันนี่
ฮะซื้อน้ำผู้ใด
เขาติดเอาแม่นมาเปลี่ยนง้อผูน้อยง้อผูอยู่นี่
เออพุ่นเนี่ย
ที่ว่าเอาลูกกับ แม่นกับง้อผูอยู่นี่ตบกัน
เครื่องดำอย่างดีหางกินพร้อม
ตบกันวันนี้ พอได้พอข้าแล้วว่าตั้งสี่แล้วไว้พอหน้า ลูกมันก็น้ำสี่พันนะ
เออ
ว่าสี่กับสี่ตัวเรียกว่า
เออ อีหลาไปนอนเอาหางพาดไฟกองไฟมาหางกินเลย เอาบ่ไปหยังดอกกินก็ได้
พอข้าว่าไว้มันเขาไม่ได้ซื้อหางหรอก
เอาไปซื้อหางดอก ซื้ออยู่ดอกย่ามเขาเฮ็ดเป็นเนื้อแล้ว ย่ามสิเขา เบิ่งรูปร่างมันก็พอเบิ่งอยู่ดอกเครื่องดำอย่างดี
ไปว่าสิไป
อืม
พอค้าขายเนี่ยเขาจะไปตัดขอซื้อเอาหางเขาอยู่ หางมาทุบเป็นบ่
<laughs> เออ
ทุบตากแดดแต่เวลาเอาเอาไม้สวมไว้
เออ
เวลาแห้งค่อยเอามาสวมแทนของมัน
ว้ายว่าหาแตะแตกมันดอก <laughs> โอ้
แต่มันดีไง
ย สิศัลยกรรมให้มันซั่นบ่
แต่มันดีไง
ศัลยกรรมตกแต่งให้มัน อีหล่ะกินโลดกินโลดลูกกินโลดให้พอถ่ายรูปแหน่ลูกเอ้ย เออให้พอถ่ายคลิปเอาแหน่เห็นกินกล้วยเป็นตาแซ่บซั่นดอก พอเห็นกินอัน ต้นกล้วยใส่กากน้ำตาลเป็นตาแซ่บก็เลยถ่ายรูปเอาซั่นดอกลูก โอ้กินดีกินดี มันเคยกินได้มันก็กินซั่นตัวละเนาะ ว่าคันมันกินได้จังซี่มันก็อ้วนแล้วนายเอ้ย งัวเฮาเฮาบ่ได้ฟักฝึกให้มันกินสิมันละบ่กินเด้นี่ โอ้ยอันนี้มันหม่ำเอาจนว่าตัวนี้
กิน กินดี
อืม แซ่บแล้วเคยกินก็อยากแล้วบ่เนี่ย เบิ่งแต่โตคิวอันซาเล้งมันฟังเสียงมันริ้วๆมาเลยนะ ยินเสียงซาเล้งมัน เบิดยางริ้วๆมาเลย มันก็สิคิดว่าเอากาบกล้วยเอาต้นกล้วยมาให้กินตัว เขาท่า เพิ่นมาเฮ็ดบ้านน้อยอยู่ ทงอยู่ทาพี่น้องเอ้ย มาเลี้ยงให้ มาเลี้ยงงัว อยู่ไร่อยู่นา ลุงนอนนาป้านอนบ้านเพิ่นว่า นี่แหละบรรยากาศหม่องอยู่เพิ่นก็ได้ บ่แตกต่างกันกับของลุงอ้วนคือกันล่ะอยู่ไร่อยู่นาคือกันล่ะ อยู่บ่ไกลกัน ส่วนบ้านเพิ่นเขาก็เฮ็ด กับเพิ่นสมบูรณ์ปานใดเพิ่นพันแล้วหันทาสีว่าซั่น ยังเหลือขั้นตอนทาสี จานเพิ่นก็ สร้างผู้ออกแบบผู้ เป็นสร้างให้ก็ ไปเรื่อยๆ อารมณ์ดีหัวเฮ่อๆเฮ่ออยู่พุ่น
โอ้มีพิษมีภัย
<laughs> สบายสบายเลยเพิ่น ฮะ
โอ้มีพิษมีภัยกับไผ
เออบ่มีผิดมีภัยกับผู้ใดอยู่สบายสบาย ออกมาเป็นฆราวาสก็สบายใจอีกแบบนึงแล้วว่า เอา คันบุญบวชมีอีกก็สิได้บวชอีกดอกแล้วว่าอยู่จั่งซี้ล่ะว่าซั่น เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลุงอ้วนก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคำแรกนี่ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งรับชม คลิปของลุงอ้วนบ้านนาเนาะครับ ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้า สำหรับการเขารับเบิ่งรับชม ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้สักก่อนครับสวัสดีครับ